พร้อมพงษ์
ถึงพร้อมพงฉันพร้อมลงอยากอยู่กับเธอสองคนจะไม่เธอนั้นมองมน โอ้ยถึงพร้อมพงฉันพร้อมลงอยากอยู่กับเธอสองคน
พี่
จะไม่เธอนั้นมองมน โอ้ย
ชุบ มีอะไร
ถึงพร้อมพงฉันพร้อมลงอยากอยู่กับเธอสองคน จะไม่เธอนั้นมองมน โอ้มาสายน้ำผึ้งรู้ไหมว่าเธอน่ะช่างหอมหวานยามเมื่อแสงอาทิตย์กระทบกับผิวเธอในตอนเช้าฉันน่ะเฝ้ามองตลอดอะ
นี่เจอมีดมาเลยนะคนนั้นอ่ะ
รู้ไหมว่ามีคนอยากกอดอะแต่ฉันนั้นก็ไม่กล้าที่จะบอกเธอเลยเพราะรู้ว่าเธอน่ะดีเกินไป yeah. ผู้คนมากมายแต่จะแค่เด็กวัดทำไม I got you แต่ไม่ว่าเมื่อไรฉันมีถาดทองในใจ แต่มีคำบางคำที่ไม่ได้พูดกับเธอ กลัวดีไม่พอฉันไม่อยากสู้กับใคร
ฉันยังไม่นักเลงเพลงแรปไง
ใครที่กันในตายก็ตีไปแต่ถ้าฉันอยากได้ความรักจากเธอแล้วมันจะเป็นไปได้ไหม เธอไม่ชอบมา feel เด็กแรปไทยไม่รู้จะทำยังไงดีให้เธอประทับใจแต่ถ้าเราได้คบกันจริงแล้วมันจะเป็นไปได้ไหม
นั่ง
ถึงพร้อมพงฉันพร้อมลง
เปิดเพลงอยากนั่งเลยไม่ได้
อย่าอยู่กับเธอสองคน จะไม่เธอนั้นมองมน Oh yeah, oh yeah. ถึงพร้อมพงฉันพร้อมลงอย่าอยู่กับเธอสองคน
ปืนปืน
จะไม่เธอนั้นมองมน
ว่างวะเพื่อน
โอ้มาสายน้ำผึ้งรู้ไหมว่าเธอน่ะช่างหอมหวานยามเมื่อแสงอาทิตย์กระทบกับผิวเธอในตอนเช้าฉันน่ะเฝ้ามองตลอดอะ รู้ไหมว่ามีคนอยากกอดอะแต่ฉันนั้นก็ไม่กล้าที่จะบอกเธอเลยเพราะรู้ว่าเธอน่ะดีเกินไป yeah.
Hey baby girl ฉันจะชวนเธอเดท Hey จะพาเธอไปเดินที่สวนเบญไม่เป็นไรเธอคงไม่สนหรอก ฉันกับเธอคงไม่เหมาะสมหรอก She love with a ปอคอไม่ใช่ทาทอง That is where I come from ความกล้าที่ฉันมีมันยังไม่มากพอ ไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อน ทุกครั้งที่ฉันเข้าไปทักเธอ ใจมันคิดว่าเรายังไม่ดีพอ Never mind มัน just a guy you will remember ฉันก็ยังคงมีใจเธออยู่เหมือนเดิม
มันโดดมามันโดดมาโดดมา
อ่ะยังคงเหมือนเดิม ฉันยังคงมองเธออยู่เหมือนเดิม เธอไม่มีคนเดิน
เล่นเกม
เธอก็ไม่ต้องกลัวให้ฉันจับมือเธอ
ฉันพร้อมพงฉันพร้อมลง
เสียงแป้นอะ
อย่าอยู่กับเธอสองคน จะไม่เธอนั้นมองมน
ไม่ต้องล่าครับเพราะผมล่าไม่ตาย
แป้นตลก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันพร้อมพงฉันพร้อมลงอย่าอยู่กับเธอสองคน จะไม่เธอนั้นมองมน โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันพร้อมพงฉันพร้อมลงอย่าอยู่กับเธอสองคน จะไม่เธอนั้นมองมน โอ้มาสายน้ำผึ้งรู้ไหมว่าเธอน่ะช่างหอมหวานยามเมื่อแสงอาทิตย์กระทบกับผิวเธอในตอนเช้าฉันน่ะเฝ้ามองตลอดอะ รู้ไหมว่ามีคนอยากกอดอะแต่ฉันนั้นก็ไม่กล้าที่จะบอกเธอเลยเพราะรู้ว่าเธอน่ะดีเกินไป yeah.
ระหว่าง โอ้ไปซื้อว่าแต่
<coughs> โอ้ย <coughs> เอ้ย ไม่เก่งก็แค่ซ้อมอดทนไม่ต้องลองมึงควรจะเลิกฟ้องและเอาเวลาไปซุ่มซ้อมเดี๋ยวไม่เก่งก็แค่ซ้อมอดทนไม่ต้องลองเอาเวลามาซุ่มซ้อมร่างกายและสมองของมึงต้องพร้อมเดี๋ยวเข้าไว้ที่เริ่มมีฤทธิ์เริ่มมีความคิดแล้วก็มีความฝันเริ่มนึกเริ่มอยากจะเป็นไม่ก็ผิดประเด็นเพราะมันมีความหวังมันง่ายอย่างโน้นอย่างนี้นะเชื่อเราดินี่แหละทางฉันแต่ลงสนามจริงๆเกมมากลับไม่วินเมื่อเป็นฝ่ายตามหลังเอาพังเด้ก็ชีวิตจริงนะมันไม่ง่ายไงทำแล้วมันก็ต้องทำอีกความฟิตมึงไม่ได้มันก็ต้องพ่ายไปอ่านเกมคู่แข่งไม่ขาดมัวแต่ประมาทและชะล่าใจสงครามถ้าไม่ยอมวางหมากอาจจะทำตามปากมันก็เลยพลาดชัยคิดแล้วก็คิดอาจจะนึกจินตนาภาพในหัวบาบาแต่ไม่ทำมันจะคิดฟิตก็จะฟิตอาจจะเพ้อพัฒนาภาพไปก่อนสักวาลแล้วเมื่อไหร่มึงจะฟิตอันโน้นมันก็ฮิตอันนี้มันก็ฮิตลองนี่ดิสิลองนั่นดิเส้นทางมึงยังไม่ชัดเจนมันจะคอยย้ายเลนแล้วเมื่อไหร่มึงจะพีควะฮะนี่มันเกมชีวิตจริงที่มึงไม่จำเป็นจะต้องกลัวเกรงใครมึงจะก้าวข้ามขีดจำกัดเองได้ยังไงถ้ามึงมัวเกรงใจเพราะทุกคนเมื่อถึงเวลาที่ต้องเลือกอ่ะมันก็เลือกแต่ตัวเองไงใช่ป่ะไม่เก่งก็แค่ซ้อมอดทนไม่ต้องร้องมึงควรจะเลิกฟ้องและเอาเวลาไปซุ่มซ้อมเดี๋ยวไม่เก่งก็แค่ซ้อมอดทนไม่ต้องร้องเอาเวลามาซุ่มซ้อมร่างกายและสมองของมึงต้องพร้อมเดี๋ยวไม่เก่งก็แค่ซ้อมอดทนไม่ต้องร้องมึงควรจะเลิกฟ้องและเอาเวลาไปซุ่มซ้อมเดี๋ยวไม่เก่งก็แค่ซ้อมอดทนไม่ต้องร้องเอาเวลามาซุ่มซ้อมร่างกายและสมองของมึงต้องพร้อมเดี๋ยว เอ้ยเอ้ย เมื่ออุปสรรคมันทำให้เราเศร้ามัวเพราะแรงกดดันมันสร้างความน่ากลัวแต่ถ้ามองกลับกันเปลี่ยนเป็นแรงผลักดันเหมือนสปริงยิ่งโดนกดดันมันยิ่งได้กลับไปเท่าตัวใช่เว้ยเปิดก่อนมันอาจจะดูได้เปรียบดูเป็นฝ่ายไล่เหยียดแต่มันก็ยังไม่เข้าชิงเพิ่งยกแรกมันอาจจะยังดูแย่แต่ถ้ามองหาทางแก้มันอาจจะทำให้เข้าวินน่าเศร้าจริงจะพัฒนาตัวเองแต่ก็ยังอิงกับพวกพ้องเน้นฝีปากกับอารมณ์ที่เล่าร้อนแต่ฝีมือไม่พร้อมเชื่อก็เป็นแค่พวกเลือดร้อนอ๋อ Your generation must be preparation cause your energy bring to good possession I'm Terminator if meet the hater can start the problem if you are professor ขอโทษไอ้น้องถ้าต้องร้องในสนามเก็บลบไม่ปานในเรื่องบาลีโดนประหารแผ่นนี้มันฝังลึกยากที่เกินยาสมานสุดตายแบบไว้ลายเรามันชายชาติทหาร Damn ฝึกซ้อมได้โบโบไม่แหลงโลโลพูดไปโกโก้ซ้อมเพราะเป้าหมายก้าวไปโชว์ไม่เข้าใจ no no เจอผมโง่โง่คิดแต่ลบลบอย่าไปสนใจในไม้โซนและน่าอเนจอนาถกับพวกเศษสวะคำพูดมันช่างไม่น่าเจรจาผู้ที่ทับศพประมาทไม่ช่วยแล้วปั่นประสาทไปแค่ขยะแห่งการเวลาฮ่า เอ้ยซ้อมเข้าไปให้ตัวมึงพร้อมเข้าใจก้มหน้าฝึกฝนอย่าสับสนใครจะว่าไงแต่ถ้าวันหนึ่งตัวมึงเกิดท้อเมื่อไหร่และถ้ามันจะช้ำจะอยากร้องเข้าใจแทร็กนี้ส่งกำลังมึงลองฟังสร้างพลังแล้วมันจะเป็นบันไดเพื่อให้มึงพร้อมก้าวไปเว้ย Damn.